ทุกคนครับเขาบอกว่าช้างออกนะครับ ตรงนู้นนะครับ ยังไม่รู้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นู่นครับ
สวัสดีครับวัยรุ่นหลงป่าทุกคน วันนี้แอดมินก็อยู่ที่ทุ่งกวางนะครับ จะพาทุกคนไปดูช้างพลายนะครับ ซึ่งก็เป็นช้างพลายอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ออกมาโชว์ตัวให้เห็นกันบ่อยๆ นั่นก็คือ พี่พลายตะแบกน้อยนะครับ วันนี้แอดมินก็อยู่ที่ทุ่งกวางเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ หลังจากที่พี่ๆเขาบอกว่าช้างออกแอดมินก็รีบมาเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็จอดรถไว้อีกที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เดินมานะครับ เหมือนคลิปตอนต้นที่แอดมินลงให้ดูนะครับ พอมาถึงก็เป็นพี่พลายตะแบกน้อยนะครับ ยืนหล่ออยู่กลางทุ่งกวางเลยทีเดียว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเพื่อนๆ ซึ่งก็ยังไม่หมดฝนนะครับ แต่ว่าจะสังเกตว่าบนเขาใหญ่นี้ อากาศเริ่มเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เวลาเราขึ้นเขาใหญ่นะครับ อย่าลืมเปิดกระจกสูดอากาศ หายใจเข้าปอดลึกๆนะครับ ทุกคนจะได้สูดบรรยากาศที่สดชื่นมากๆเลยครับผม ก็ช่วงนี้ช้างก็ออกบ่อยนะครับ เพราะว่าใกล้ที่จะเข้าหน้าหนาวนะครับ แต่ว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวฝนก็จะตกหนักเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆ พี่พลายตะแบกน้อยนะครับ ก็เป็นช้างพลายอีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็เคยได้พบเจอกันมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้บ่อยมากนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงวงรอบของเขาพอดี เพราะว่าปีที่แล้วในช่วงนี้เขาก็เดินขึ้นมาบนทุ่งกวาง ตอนนี้พี่ตะแบกน้อยกำลังตกมัน แต่ว่าก็ยังไม่ตกมันหนักมากนะครับ จุดสังเกตพี่ตะแบกน้อยก็คือ พี่ตะแบกน้อยจะมีงาซ้ายอยู่ข้างเดียวนะครับ งาขวาหักไปแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่ตะแบกน้อยมีงาสองข้างครบบริบูรณ์ครบถ้วนนะครับผม แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่างาไปหายตอนไหน อาจจะชนกันกับพี่พลายตัวอื่นนะครับ สาเหตุที่พี่เขาได้ชื่อตะแบกน้อย
เดินเร็วเนาะ
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายปีตอนที่ปรากฏตัวแรกๆนะครับ เขาไม่ได้ปรากฏตัวตัวเดียวนะครับเพื่อนๆ เขามากับพี่เบี่ยงเล็กทานรัตนาครับ ซึ่งเราก็อาจจะเดาได้ว่าเขาเป็นพี่น้องกัน แล้วก็จุดที่เขาชอบโชว์ตัวบ่อยๆ ก็คือบริเวณโป่งผาตะแบกนั่นเอง เคยมีผู้พบเห็นแล้วก็สามารถบันทึกภาพได้ ตอนที่พี่ตะแบกน้อยอยู่กับพี่เบี่ยงเล็กครับ ในตอนนั้นทั้งพี่ตะแบกน้อยแล้วก็พี่เบี่ยงเล็กก็ยังสมบูรณ์อยู่ทั้งสองตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะพี่เบี่ยงเล็กก็ยังมีหางยาวสวยนะครับ แล้วก็พี่ตะแบกน้อยก็มีสองงาครับ แต่พี่ตะแบกน้อยก็ไม่ใช่ย่อยนะครับผมวีรกรรมเยอะมากๆ เป็นช้างอีกตัวหนึ่งที่ดื้อมากๆเลยครับ เราเรียกพี่ตะแบกน้อยเพราะว่าเขาออกผาตะแบกแล้วก็เขาตัวไม่ได้ใหญ่มาก แต่วีรกรรมแสบสุดๆเลยครับ เคยมีพี่ๆเล่าให้ฟังว่าตะแบกน้อยเวลาออกมาเดินถนนจะเป็นช้างที่ขี้หงุดหงิดนะครับ แล้วก็ชอบเอาตัวนุ่มๆนะครับผมไปขัดถูกับรถยนต์รถเก๋งนะครับ แล้วก็พี่ตะแบกน้อยเป็นอะไรก็ไม่รู้ ชอบเลือกรถที่มีคันราคาแพงๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกเบนซ์พวก บี เอ็ม แล้วก็เป็นรถเก๋งอย่างเงี้ยครับ พี่ตะแบกน้อยก็จะเอาก้นกลมๆนะครับ ไปนั่งบนฝากระโปรงรถนะครับ หากถ้าสมมติว่าเราได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้จะมีหลายๆคลิปเลยที่เป็นข่าวที่ขึ้นเขาใหญ่แล้วช้างนั่งกระโปรงรถ นั่งหน้ารถแล้วก็เอาตัวไปถูรถ นั่นก็คือพี่ตะแบกน้อยนั่นเองครับเพื่อนๆ แต่ว่าแอดมินยังไม่ได้เคยเจอกับตัวเองนะครับ เพราะว่าตอนแอดมินเจอเขาครั้งแรก เขาก็รู้สึกว่าเขาจะสงบลงเรื่อยๆนะครับ ก็คือเป็นช้างที่ไม่ค่อยดุแล้วก็ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งเข้าไปเล่นรถแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าโดนกำราบมาจากช้างพลายตัวอื่นก็เป็นได้ เพราะว่าช้างนะครับหลังจากที่มีการสูญเสียอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง เช่นงาหาง อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะมีอาการสงบลงนะครับ แอดก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับผม อย่างเช่นพี่เดี่ยวหลับนะครับ แอดมินเคยได้คุยกับพ่อสุดนะครับว่า แต่ก่อนนั้นพี่เดี่ยวหลับก็ดุ แล้วก็เป็นตัวตึงเช่นกัน ชอบวิ่งไล่รถนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากพี่เดี่ยวหลับเสียงาไป แล้วก็เริ่มโตขึ้น เขาก็เริ่มสุขุมมากขึ้น แล้วก็กลายเป็นช้างซุปสตาร์จนถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้พี่ตะแบกน้อยออกมาเดินที่ทุ่งกวาง ที่จริงแล้วแอดรอเขามาตั้งแต่เช้านะครับ เพราะว่าเมื่อเช้า พี่โอมแห่งเพจ World of Animal นะครับ ไปเจอเขาที่ในสนามกอล์ฟนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หลังจากเจอเขาแล้วก็ถ่ายรูปได้ไม่กี่รูปเขาก็เดินเข้าป่าไป หลังจากนั้นก็หายเข้าไปในป่าเลยนะครับ แล้วก็มาโผล่โชว์ตัวอีกทีช่วงห้าโมงเย็น แต่ก่อนหน้านี้สองวันเขาก็เดินขึ้นมาจากแถวดงยางนะครับเพื่อนๆ เดินขึ้นมาจนถึงทุ่งกวางครับ ระยะทางก็หลายสิบกิโลเมตรอยู่เหมือนกันครับ ช้างนี่เดินเก่งแล้วก็เดินเร็วมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ วันนี้แอดมินเอาภาพแล้วก็รูปประทับใจของคลิปประทับใจของพี่ตะแบกน้อยมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับการรับชมคลิปสัตว์ป่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช้าง เป็นกวาง เป็นชะนี แล้วก็สัตว์ป่าอื่นๆของคนหลงป่านะครับ พี่ตะแบกน้อยแล้วก็คนหลงป่า บ๊ายบายนะครับ วัยรุ่นหลงป่าทุกคน หลับฝันดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เด็กเขากลับบ้าน